สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการนำเสนอวิธีการติดตั้งอุปกรณ์ Smart Finder ผู้ช่วยค้นหาอัจฉริยะทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันบนมือถือที่ชื่อว่า Smart Life นะครับ ไปที่ตัวแอปพลิเคชัน Smart Life ที่เราได้ทำการติดตั้งลงบนมือถือของเราแล้ว หลังจากนั้นเราจะไปที่ปุ่มบวกนะครับ แล้วก็เลือกเมนู Add Device หลังจากที่กด Add Device เสร็จ เราจะมากดค้างไว้ที่ตัว Smart Finder จนกว่าตัว Smart Finder จะมีเสียงดังนะครับ แล้วก็ในที่แอป Smart Life ก็จะเจอตัว Smart Finder ขึ้นมา ต่อไปเราก็จะคลิกเลือกครับ แล้วก็ทำการติดตั้งขึ้นมา เนื่องจากเครื่องผมเนี่ยมีเคยติดตั้งตัวนี้แล้ว มันก็จะขึ้นประวัติอันเก่าที่เราติดตั้งขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นเครื่องใหม่ เราก็จะทำการตั้งค่า เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการติดตั้งค่านะครับ โดยการตั้งค่าเนี่ยเราจะคลิกเข้าไปที่ตัว Smart Finder เข้าไปเลือกตัวอุปกรณ์ โดยเมนู สาม เมนูหลักนะครับ ที่ใช้ในการตั้งค่าก็จะเป็นเมนูเกี่ยวกับการตั้งชื่อ พอตั้งชื่อเสร็จเราก็เซฟ Location ก็คือตำแหน่งของตัว Smart Finder ที่เราทำการวางไว้นะครับ จะเป็นในห้องนั่งเล่น ห้องนอน หรือว่าห้องครัว ส่วนลำดับอันที่ สาม ก็จะเป็นไอคอนนะครับ ไอคอนก็จะเป็นสัญลักษณ์ของตัว Smart Finder ที่เราใช้งาน ถ้าลองดูในไอคอนเนี่ย เราจะเห็นว่ามีไอคอนหลากหลายชนิดมากครับ มีทั้งที่เป็นรูปกุญแจ มีทั้งที่เป็นกระเป๋าตังค์ มีทั้งใช้แทนสุนัข ตัวยานพาหนะรถ หรือว่าเป็นเกี่ยวกับตัวการเดินทางเป็นกระเป๋า เป็นอุปกรณ์พวกเช่นกล้อง พวกหูฟัง คือเราสามารถประยุกต์ใช้ร่วมกับอุปกรณ์ต่างๆได้ แล้วก็มาทำไอคอนให้เรารู้ว่าตัว Smart Finder ที่เราเลือกใช้งานอยู่เนี่ย เป็นอุปกรณ์อะไร อันนี้เป็นเมนู Device Information นะครับ เป็นข้อมูลของตัว Smart Finder ตัวถัดไปจะเป็นเมนูเกี่ยวกับ Location Information ครับ ว่าเราอนุญาตให้ตัว Smart Finder เนี่ย Tracking Location เราหรือเปล่า ก็สามารถอนุญาตไม่อนุญาตก็ได้ครับ เมนูนี้นะครับก็จะใช้ในการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของตัว Smart Finder เราก็สามารถเข้ามาเช็คได้สำหรับเมนูถัดไปนะครับที่จะแนะนำก็เกี่ยวกับการบันทึกตำแหน่งของตัว Smart Finder นะครับว่าตัว Smart Finder เนี่ยตอนนี้ตั้งอยู่ที่ไหน โดยเราสามารถที่จะเข้าไปดูได้ว่าเราลืมหรือว่าวางอุปกรณ์ไว้ที่ไหนนะครับ อันนี้จะเป็นตัว alert ครับว่าเมื่อไรก็ตามที่ตัว Smart Finder เนี่ยห่างจากตัวเราเกินรัศมีกี่เมตร ให้ส่งเสียงดัง แล้วก็สามารถที่จะตั้งค่าเสียงได้ว่าให้ดังเป็นเวลากี่วินาทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรัศมีของ Smart Finder ที่เราตั้งค่าไว้ว่าถ้าห่างจากตัวมือถือของเราเนี่ย แล้วให้มันดังแจ้งเตือนขึ้นมา ก็สามารถตั้งระยะได้จนถึง หนึ่งกิโลเมตรครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าในการเลือกใช้เสียงนะครับ ก็จะมีเสียงอยู่ ห้าหก เสียง เราก็สามารถเลือกใช้เสียงที่เราต้องการได้ เมนูนี้คือ Find Your Phone นะครับ ก็คอนเซปต์ก็จะคล้ายๆกับ Find My Phone ก็คือเราสามารถที่จะใช้ Smart Finder เป็นตัวค้นหาโทรศัพท์เราได้นะครับ ก็จะสามารถเลือกเปิดปิดการใช้งานเมนูได้เหมือนกัน ตัวนี้เป็นการตั้งค่าความดังของเสียงครับ เป็นแบบธรรมดาเสียงเบาเสียงดัง เราก็มาเลือกที่ตรงนี้ได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการในการติดตั้ง การใช้งานการเลือกความสามารถของแต่ละประเภทของตัว Smart Finder เราสามารถนำไปประยุกต์ร่วมกับอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรก็อย่าลืมกด ติดตามไว้กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ